สวัสดีครับ พายเมจิน Channel PMC ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานเหมือนเช่นเคยนะครับผมมากดเสาเข็ม ที่เอกมัยนะครับผมนะครับผมหน้างาน นี่ก็ผลงานครับเนี่ย กดเสร็จก็เปิด footing ไว้รอแล้วนะครับ สานตะกร้อก็สานนะครับผมเนี่ย เปิดแถวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผม ส่วน เอลินก็เทไปบางส่วนแล้วนะครับ เปิดแนวนี้ก่อน อันนี้ ยกตะกร้อมาใส่แล้วนะครับ คนมัด ลวดอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมีการ test เสาเข็มนะครับว่า รับน้ำหนัก ได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับจะโยนตุ้มนะครับ ช่างเขาเจาะสายกาวอยู่นะ เจาะสายต่อครับข้อบวกข้อลบนะครับผม รถเครนจะโยนตุ้มนะครับ ผมก็จะเดินมานี่แหละครับผมเนี่ย วันนี้ก็รอเสาเข็มเข้านะครับก็กดได้ต้นหนึ่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอ survey หาหมุดนะครับ หาตำแหน่งให้ เดี๋ยวปูแผ่นแล้วก็เดินมาครับ แต่มันจะติดกันนะครับเพราะว่ารถเครนเขาก็ จะมายืนตรงนี้นะครับมาโยนตุ้ม test หัว test เสาเข็มนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับสวัสดีโชคดีครับ